เครื่องพ่นยาตัวนี้นะครับผม มีอาการชาร์จไฟไม่เข้านะฮะ ทั้งที่ก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหม่ใส่เข้าไปแล้ว แต่ก็ยังชาร์จไฟไม่เข้าอยู่ เดี๋ยวเรามาค่อยๆไล่เช็คอาการกันดูนะครับผมว่า สาเหตุเนี่ยมันเป็นที่อะไรนะครับผมเดี๋ยวพี่โตจะลองเอา เครื่องชาร์จนะครับผม เสียบ เข้าไปที่ตัวชาร์จของเครื่องพ่นยาก่อนนะฮะ ก็นี้นะครับผมหลังจากที่เราเสียบเสร็จนะฮะจะสังเกตว่า ไฟสัญลักษณ์ตรงนี้ ไม่ขึ้นเลยนะครับผมปกติจะต้องมีไฟสัญลักษณ์ที่เป็นสีเขียวขึ้นนะฮะแต่ว่าพอเราเสียบปุ๊บไม่มีไฟสีเขียวขึ้นเลย ซึ่งมันผิดปกตินะครับผมนอกจากไฟสีเขียวตรงนี้ไม่ขึ้นแล้วนะครับผมเดี๋ยวพี่โตจะลองเสียบปลั๊กนะฮะ นี่นะครับผม เสียบปลั๊ก เห็นไหมครับผม เสียบปลั๊กไฟสีเขียวขึ้นนะฮะ นี่ครับผมไฟสีเขียวขึ้น แบบนี้ถือว่าผิดปกติแล้วนะครับผมเพราะว่าถ้าเราเสียบปลั๊กแล้วเนี่ยที่ชาร์จตรงนี้จะต้องเป็นสีแดงนะครับผมขั้นตอนต่อไปเราต้องถอดหรือดูข้างในนะครับผมว่า สาเหตุเป็นเพราะอะไรนะครับผมวิธีการถอดนะครับผมเราจะเอาไขควงนะครับผมถอดสกรูเกลียวทั้งหมด หน้าหลังนะครับผมนี่ครับผมทั้งหมดทั้งตัวเลยนะครับผม ถอดน็อตตัวสุดท้ายแล้วนะครับผมเราก็ จับนอนลงได้เลยนะ จับนอนลงแบบนี้นะครับผมแล้วก็เปลี่ยนไขควงนะครับผม ให้เป็นไขควง ปากแบนแบบนี้นะฮะ แล้วก็ ซอยเข้าไปตรงนี้นะฮะแล้วก็บิดบิดนี้ครับผม เนี่ยพลิกกลับอีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำเหมือนกันนะฮะ นี่นะครับ หลังจากที่เราถอดมานะครับผมเราก็มาเจอ ปั๊มน้ำนะครับผมแล้วก็แบตเตอรี่ก้อนใหม่ที่เราเพิ่งจะ เปลี่ยนไปนะครับผม ทีนี้ เราก็ต้องมาหาสาเหตุว่าสาเหตุอะไรทำไมเราถึงชาร์จ ไฟไม่เข้านะครับผมเราก็ต้องมาดูตัวนี้ครับผมเนี่ยตรงนี้นะ ตรงนี้แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปดูข้างหลังนะครับผมว่าข้างหลังนั้นมีอะไรผิดปกติหรือเปล่านะ เดี๋ยวพี่โตว่าพี่โตถอดแบตเตอรี่ออกเลยดีกว่า หลังจากที่ถอดแบตเตอรี่ออกแล้วเดี๋ยวเรามาไล่ดูนะครับผมว่าเป็นที่อะไร อะไรเอ่ย อ๋อเดี๋ยวสาเหตุแล้วครับผม นี่สาเหตุอยู่ตรงนี้ฮะ นี่ฮะ สายมันหลุดไปเส้นหนึ่งนี่ครับผมนี่ สายตรงที่ต่อเข้ากับตัวชาร์จ มันหลุดไปเส้นหนึ่งนะฮะ น่าจะเป็นขั้วลบนะครับผมเพราะว่าไอ้เส้นนี้มันเป็นเส้นสีแดง มันต้องเป็นขั้วบวก แสดงว่าอีกเส้นหนึ่งที่มันหายไปเนี่ยตรงนี้ มันจะต้องเป็นขั้วลบนะครับผมมาไล่ดูกันนะครับผมว่ามันหลุดอยู่ตรงไหนนะฮะ ตรงนี้ครับผมมันมี รอยเหมือนบัตรกีน่าจะหลุดจากตรงนี้นะฮะ แต่ว่าพี่โตลองหาแล้วแหละว่า ไอ้สายที่มันหลุดจากตรงเนี้ยมันหาไม่เจอนะครับผม ไม่รู้ว่ามันหนูมันกัดไปหรือเปล่าเพราะว่าเนี่ยมันมีพวกเศษชิ้นส่วนแต่ก็ไม่น่าใช่นะ รอยขี้หนูไม่น่าใช่นะ อ่ะไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวไม่เจอก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา หาสายใหม่มาจ้ำต่อตรงนี้เลยนะครับผมค้นมานะฮะว่าจะไปหาสายเส้นสีดำแต่ว่าไปเจอเส้นสีเขียวที่มันใส่หางปลามาไว้แล้วแบบนี้นะครับผมเนี่ย ไปค้นเจอที่กล่องเก็บของนะฮะ เดี๋ยวพี่โตจะใช้สายสีเขียวนี้แทนสายสีดำเลยแล้วกันนะครับผมแล้วก็จะเอามา จ้ำต่อเข้ากับตัวนี้เลยนะครับผม แต่เดี๋ยวจะปอกปลายสายนี้ให้ยาวอีกนิดหนึ่งนะฮะ นี่นะครับปอกปลายสายแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมา เอาสายเส้นนี้นะครับผมเส้นไม้มาพันกับ ตรงนี้นะฮะ นี่นะครับผม เดี๋ยวจะมาพันกันเลยนะฮะ ความจริงถ้าจะให้ดีต้องเอาบัตรกีมาบัตรกีด้วยนะฮะแต่ว่า ในคลิปนี้ไม่ได้ใช้บัตรกีนะฮะเพราะว่า เพื่อเพื่อนๆคนไหนที่ไม่มีบัตรกีจะได้ทำได้นะครับผม เอาเทปดำนะครับผมเทปดำพันสายไฟ พันทับอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวหางปลาอันนี้นะครับผม เราจะมาเสียบเข้ากับตรงนี้นะฮะเสียบเข้าตรงนี้เลยนะฮะ เข้าไปแบบนี้เลยนะฮะเพราะเราจะไม่ต้องบัดกรีนะฮะ เพราะว่าแบบนี้มันจะง่ายกว่าแล้วตอนซ่อมครั้งต่อไปมันก็จะทำง่ายด้วยนะครับ นี่ครับผมก็เสียบเข้าไปแล้วนะฮะ วิธีแบบนี้จะถ้าเราใส่หางปลามันจะง่ายกว่านะครับผมถ้าเราทำแบบเดิมที่ทางบริษัทเขาทำมาเนี่ยเราต้องมาบัดกรีตรงนี้นะครับผมซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะยุ่งยากนะครับผม ใส่หางปลาเข้าไปแบบนี้ง่ายเลยนะครับผมเดี๋ยวการซ่อมครั้งต่อไปก็จะง่ายขึ้นนะฮะ ก็เอาสายเส้นสีแดงนะครับผม ต่อเข้ากับขั้วสีแดง แบบนี้นะครับผม แล้วก็ สายเส้นสีดำอันนี้นะครับผม มันก็ต่อเข้ากับขั้วสีดำ เดี๋ยวพี่โตจะเอา ตัวเสียบที่มาจากแท่นชาร์จนะครับผม มาเสียบเข้าช่องนี้นะฮะแล้วเรามาดูกันนะครับผมว่าไฟตรงนี้มันจะขึ้นเป็นสีเขียวไหมนะครับผมเพราะว่าเมื่อตอนต้นคลิปอ่ะมันไม่ขึ้นเป็นสีเขียวนะครับผมซึ่งปกติแล้วมันจะต้องเป็นสีเขียวนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม นี่นะครับผมขึ้นเป็นสีเขียวแล้วแบบนี้นะฮะ แบบนี้ถือว่าปกติแล้วนะครับผมถ้าเราเสียบที่ชาร์จแล้วไฟแสดงสถานะตรงนี้ขึ้นเป็นสีเขียวถือว่าปกติแล้วนะฮะทดสอบต่อไปนะครับผมพี่โตจะเอา ปลั๊กอันนี้นะครับผมเสียบ เข้ากับตรงนี้นะฮะ นี่ครับผม แล้วเรามาดูไฟสีเขียวตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นสีแดงไหมถ้าเปลี่ยนเป็นสีแดงถือว่า ชาร์จไฟเข้าแล้วนะครับผมเปิดสวิตช์เลยนะฮะนี่นะ นี่ครับผม ไฟเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วนะฮะ ครับ ถ้าเปลี่ยนเป็นสีแดงอย่างนี้ถือว่าปกติแล้วนะครับผม ปิดสวิตช์ปุ๊บเป็นสีเขียวเปิดสวิตช์เป็นสีแดงนะครับผม ไฟสีแดงบ่งบอกถึงสถานะการชาร์จนะครับผมหรือว่าชาร์จไฟเข้านะครับผมที่ชาร์จเนี่ยสามารถชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่นะครับผมแต่ถ้า ไฟเปลี่ยนเป็นสีเขียวแสดงว่าแบตเต็มนะครับผมหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือ ชาร์จไฟไม่เข้านะครับผม ในขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาประกอบถังกลับไว้ที่เดิมนะครับผมการประกอบถังก็เหมือนเดิมนะครับผม ยกขึ้นมาแล้วก็เอามาตั้งได้เลยดูสังเกตว่าให้รูตรงนี้นะครับผมกับตรงนี้มันตรงกันนะฮะนี่ครับผม พอรูมันตรงกันแล้วก็กดลงไปได้เลยนะฮะ เอาให้ตรงนะถ้าไม่ตรงแล้วมันจะยากนะครับ นี่ครับผม ใช้ได้นะฮะรูตรงกันหมดแล้วนะฮะ รูตรงกันทั้ง3รูเลยนะครับผมก็เอาตะปูเกลียวนะครับผมใส่เข้าไปเลยนะฮะ สาเหตุนะครับผมที่ไฟไม่เข้าเนี่ย มันมี2สาเหตุก็คือสาเหตุหลักๆก็คือเป็นเพราะแบตเตอรี่เสื่อมสภาพนะครับผมแบตเตอรี่เสื่อมสภาพแล้วก็อีกอย่างนึงคือ สาย ข้างในนะครับผมสายข้างในที่เป็นข้างในตรงตัวชาร์จตรงนี้หลุดนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับผมที่จะทำให้การชาร์จไฟนั้นชาร์จไฟไม่เข้านะฮะเครื่องพ่นยาของเพื่อนๆคนไหนที่มีอาการชาร์จไฟไม่เข้าก็ ลองทำตาม วิธีในคลิปนี้ดูก็ได้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะพอมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพี่โตด้วยนะครับสวัสดีครับ